เอาละครับมาต่อกันที่เรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่จะมาช่วยเติมเต็มความสุขนะครับให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ทางภาคใต้กันบ้างครับคุณเป้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวดีๆโดยบริษัท ที พี ไอ Polene Power จำกัดมหาชนครับคุณผู้ชมครับเขามีการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ มอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬานะครับให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาถึงหกโรงเรียนซึ่งหกโรงเรียนที่ว่านี้มีนักเรียนรวมกันแล้ว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม คนครับไปดูรายละเอียดของข่าวนี้เรื่องดีๆเรื่องนี้กันครับผม โดยบริษัท ที พี ไอ Polene Power จำกัดมหาชนนะครับจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสังคมเมื่อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับในโอกาสนี้เขาก็มีการมอบอุปกรณ์การเรียนรวมไปถึงอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา หก โรงเรียนครับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับมีทั้งโรงเรียนบ้านป่างามโรงเรียนบ้านท่าคลองโรงเรียนบ้านปากบางนาทับโรงเรียนบ้านม้างอนนะครับโรงเรียนชุมชนบ้านนาและโรงเรียนบ้านบ่อโซนทั้งหกโรงเรียนนี้อย่างที่บอกกันไปนะครับว่ามีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม คนซึ่งงานนี้นะครับคุณภัคพลเลี้ยวไพรัตน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายบัญชีและการเงินลงพื้นที่ไปมอบความสุขและก็สิ่งของให้กับน้องๆด้วยตัวเองเลยนะครับมีทั้งสมุดปกปกอ่อนนะครับลายไทยดินสอปากกายี่ห้อเพนคอมยางลบยี่ห้อควอนตัมไม้บรรทัดกบเหลาดินสอครบถ้วนครับในส่วนของอุปกรณ์การเรียนการสอนเครื่องเขียนนะครับแล้วก็มีนี่เลยครับอุปกรณ์กีฬามีฟุตบอลลูกวอลเล่ไม้แบตก็ให้กันเป็นคู่มีลูกแบตให้ด้วยฟุตซอลเปตองคือเพื่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับต้านภัยต้านไวรัสโควิดกันด้วยนะครับงานนี้พี่ๆ ที พี ไอ นะครับทั้งหมดก็ไปทำกิจกรรมกับน้องๆเล่นเกมสนุกสนานชิงรางวัลเรียกว่าสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนี่แล้วก็น้องๆมีการแสดงมาตอบแทนผู้ใหญ่ใจดีอย่าง ที พี ไอ โพลินกันด้วย นะครับเห็นไหม อันนี้เขามอบให้เองเลยนะครับเป็นผู้บริหารสายการเงินและสายบัญชีนะครับคุณภัคพลเลี้ยวไพรัตน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นั่นเองนะครับผม